สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตกันที่โปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 23 นะคะ คืนวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ลงสนามกัน 5 คู่ค่ะ 19:30 น.เป็นคิวของเอเวอร์ตันที่จะเปิดบ้านพบกับสเปอร์ จากนั้นค่ะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับลูตันทาวน์ในเวลา 22 นาฬิกา และเวลาเดียวกันนะคะลงสนามอีก 2 คู่คือเบอร์ลี่พบกับฟูแล่มและไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ะจะพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 24:30 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมในเวลา 21 นาฬิกา และเวลาเดียวกันค่ะเชลซีจะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตัน บอร์นมัธพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ส่วน 23:30 น.คู่บิ๊กแมตช์เลยนะคะ อาร์เซน่อลพบกับลิเวอร์พูล คืนวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ